ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับอีกแล้วนะคะ วันนี้กบมีธุระนะคะหลายที่เลย เราจะไปตลาดแล้วก็จะไปฉีดยา วันนี้จะพาไปฉีดยาเหมือนทุกๆปีนะคะเพื่อนๆทุกๆปีเราสองคนจะต้องไปฉีดยานะคะ flu ใช่ไหมคะที่รัก
Yes, ma'am.
อ่าฮะ flu แล้วก็ คือ วันนี้ก็เป็นเดือนที่ครบกำหนดแล้วนะคะ ที่เราจะต้องไปฉีดนะคะ เราก็เลย จะพาเพื่อนๆไปฉีดยาด้วยกันนะคะ <laughs> โอเค แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปธุระนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็อาจจะเป็นแบงค์นะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าทันแบงค์หรือเปล่านะคะ ถ้าทันก็ทันนะคะ ไม่ทันก็ เลื่อนไปอาอาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็อาจจะเอาคลิปมารวมกันนะคะ เพื่อนๆ อาจจะเอาคลิปมารวมกันในคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ไป ตามกบไปเลยนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ เพื่อนๆท้องฟ้ามืดมากนะคะ รู้สึกว่าจะ เป็น โซนไหนคะที่รักที่มี พายุ น่าเป็นไรนะ
It's like
น้ำ ท่วม
down south, south, southeast, down south.
อ่าฮะ แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านเราก็มีกบที่กบดูข่าวก็มีพายุใช่ไหมคะ อาจจะเกี่ยวไหม <laughs> ไม่รู้ไม่เกี่ยวมั้ง รู้สึกว่าวันนี้จะ มืดนะคะ แล้วก็ ลมแรงนะคะ ครึ้มลมแรงมากๆเลยนะคะ เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่บ้านที่บ้านที่บ้านกบที่สุรินทร์นะคะ ฝนตกนะคะ ทั้งวันทั้งคืนนะคะ แต่ไม่ได้ตกหนักนะ แต่ประมาณว่าตก ปรอยๆปรอยๆแล้วก็หนัก แล้วก็ปรอยๆนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เพื่อนๆ ที่บ้านเรา ก็รักษาสุขภาพนะคะ เพราะว่า อากาศตอนนี้ไม่ดีเลยนะคะ เพราะว่ามีพายุเข้าอ่ะค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ อย่าให้มีผลกระทบเยอะนะคะ โอเค จากจากบ้านกบไป ไปฉีดไปฉีดวัคซีนนะคะ ไม่ไกลนะคะ แป๊บเดียวก็ถึง โอเคค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็กบก็จะ เข้าไปฉีดยา แล้วก็ข้างหลังของเราเนี่ยก็จะเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียนะคะ ร้านหนึ่งหกแปดนะคะ กบก็จะฉีดยาตรงนี้ แล้วก็ฉีดยาเสร็จก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไป เลย นี่ค่ะ นี่ที่เราจะไปฉีดยากันนะคะ ส่วนฝั่งนี้เราก็จะไปตลาด ฉีดเสร็จเราก็จะไปตลาดต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย อุ้ย ดูของเยอะมากเลยอะค่ะเพื่อนๆ เครื่องสำอางทั้งนั้น เราจะไปฉีดตรงนี้ นี่คือพอมาซี ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ คนเยอะมากนะคะ คิวแบบ คนมาฉีดเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆ <laughs> ตอนนี้สามีกำลังอยู่ตรงนี้ วันนี้เรามาคิวเยอะ ปกติไม่เยอะขนาดนี้นะคะ แต่วันนี้คิวเยอะ ต้องรอนานหน่อยค่ะ ก็เขียนรายละเอียดนะคะ ของกบอยู่นู่น <laughs> ให้สามีเป็นคนเขียน อันนี้เราก็จะต้องเขียนรายละเอียดกรอกนะคะ วันนี้เขาเช็คเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนไม่ได้ถามคำถามแล้วเยอะขนาดนี้ เหมือนกับตอนนี้มี มีอันนี้อยู่ก็เลยถามเยอะค่ะ เดี๋ยวกบขอซานก่อนนะคะ เราก็ต้องมานั่งฉีดตรงนี้ ตอนนี้ไม่มีคนแล้ว ต่อไปก็เป็นคิวของเราแน่นอนนะคะ You first, me first. Okay.
Thank you. Thank you. You said you wanted your right arm?
Left, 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 left.
Use the right, left, your right? Okay.
On the left, both, both of us left.
Okay. So can you just kind of hold it right here? <laughs> Okay.
โอเค
Thank you. Cool shirt. Good for flu shot too. <laughs>
Ah.
โหแค่ได้กลิ่นยาก็กลิ่นยาแรง
Okay, so just relax.
Relax.
โอเค ไม่มีรีแลกหรอกตรงนี้
Okay, relax. Okay. There's no blood, but I'm gonna put a band-aid just in case, okay?
Thank you.
Okay, so the most common side effect is pain. If it hurts, just kind of give it a rub, okay?
Okay. Okay, okay.
ต่อไป you ต่อไปคุณผู้ชายจะรู้สึกยังไงคะ ตื่นเต้นไหม
Oh,
So I,
thank you.
I talked too much. I, I talk too much.
<laughs> ตื่นเต้นไหมคะ
The most time I needed a band-aid.
Okay, just hold that up for me.
I, I, I got one.
You got it?
I
Okay.
said probably have to look.
So I gotta hit your deltoid, so.
You want my handshake, right, Ron? Mikey said Mikey, yeah, Mikey.
I'm good, I'm good band-aid.
กลัวไหมที่รักที่เราไม่กลัวหรอกเพราะที่รักสักเยอะ
Not for me, I
you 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 ไอ้นี่ tattoo เยอะ you ไม่กลัวหรอกที่รัก
Ow! That's a severe
ว่าแต่เมีย
Do you guys? I
แล้วนะคะ ตอนนี้เราไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ เพราะเรามีอะไรคะที่รัก
Uh, in short,
Yeah เรามี insurance
math, romance.
อันนี้สามอันลายน่ารักจัง
Oh, please
อันนี้อันเดียวสี่เหรียญ
don't do me up
Oh, you want to Koreatown?
saying calling from
Yeah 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 same thing.
I'm so far away.
นี่ไงของเหมือนของพวกเราเลย
Yeah. Oh, นะ
เหรียญ โอ้
แมนบอก
yes
แมนบอก
yes
สีฟ้าก็มีเนาะมีหลายสีนะใช่ไหม
อ่าฮะโห พวกเราซื้อ แพงกว่านี้ อันนี้มันแค่เหรียญกว่า พวกเราซื้อสี่เหรียญ เห็นไหม
ถ้าบอกก็ถ้ามันเจ็บปวดก็เขาบอกให้เกาอะไรมั้ง the swab.
ไปดูอ่ะ สเปรย์ดีไหม ตอนนี้นะคะมีแบบน้ำยาล้างมือเยอะเลย ฆ่าเชื้อนะคะ เพียบ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตต่อนะคะเพื่อนๆ ร้านร้านเอเชียนะคะ ตอนนี้มาเดินหาสเปรย์ฆ่าเชื้อ แต่กบดูแล้วไม่มี แต่สามีกบไม่ make sure ว่ากบดูเป็นไหม <laughs> เขาเลยเขาเลยอยากมาดูเพื่อความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งหนูบอกแล้วไม่มี ไม่มีเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เราต้องออเดอร์มั้งไม่รู้อ่ะ ช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะกบมีสเปรย์แล้วก็มีแผ่น clean นะคะ เยอะมากนะคะ แต่พอดีว่าที่บ้านนะคะ ตอนนี้แอร์เสีย แอร์เสีย เครื่องล้างจานเสีย คือพร้อมใจ พร้อมใจที่จะเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วทีนี้พอเขาเข้ามาบ้านเรานะคะ เราก็ต้องสเปรย์นะคะ สเปรย์แล้ว แล้วกว่าเขาจะซ่อมเครื่องเสร็จ กบเขาต้องเดินเข้าเดินออกนะคะ เพื่อนๆ โอ้โห กบต้อง clean แล้วก็สเปรย์สามสี่ครั้งก็เลยหมดนะคะ
I don't see it, right? I don't see it.
ไม่มี มีกบเดินประตูผิดนี่ค่ะ ร้านที่เราจะไปร้านเอเชีย ฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปซื้อของต่อกันนะคะ ก็ได้ปลาทอดหนึ่งตัว หมดไปเท่าไหร่ สี่สิบเอง ปกติเราซื้อของไม่ไม่ต่ำกว่าสี่สิบนะคะ แต่วันนี้เราแค่มาฉีดยาตรงนี้ ก็เลยแวะมาซื้อของนะคะ กบว่าวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปธนาคารนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะเพราะว่าไม่ทันเนาะ แล้วก็กบจะรวมมาเป็นมาไว้ในคลิปนี้นะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ กบได้ถั่วแบบนี้มาที่รักโชว์ให้เพื่อนๆชม ถั่วอะไรนะ ถั่วและโนนี่ถั่ว
จะเอเอา
ไม่ใช่ อันนั้นผักกาดดอง นี่กบได้ถั่วแบบนี้มา ที่ไปกินร้านร้านญี่ปุ่นเนี่ย ถั่วแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยอยากได้ก็เลย อยากกินพูดผิด แล้วก็ได้ของมาก็เยอะอยู่นะคะ
แกบ่
ไม่ไม่ต้องแกะ แล้วก็ได้ส้มมาด้วย ได้ไม่ค่อยเยอะหรอกที่เราไม่ต้องแกะหรอก
โอเค
เอ เอาไปไว้ดำตรงนั้นก็ได้มั้งหนูแล้วนะคะกบได้ถั่วนี้มาเพื่อนๆถั่วและที่ที่กบบอกเพื่อนๆอ่ะ เนี่ย อร่อยมากกบต้ม ต้มในน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ เนี่ยอร่อยมากกบก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าเหมือนถั่วแระถั่วแระญี่ปุ่นที่เราอ่ะที่เรากินตามร้านญี่ปุ่นนะคะ ที่เราสั่งเราสั่งมากินอ่ะ ที่เขาเย็นๆหน่อยอ่ะ เหมือนเลยอ่ะ อร่อยมากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจไปซื้อซื้อกินนะ กบก็เพิ่งกินครั้งแรก หมายความว่าซื้อแบบเนี้ยกินครั้งแรก ส่วนมากกบไปร้านซูชิกบจะสั่งมากินอ่ะ ถั่วแระญี่ปุ่นอ่ะ แต่ไม่รู้ว่านี่ญี่ปุ่นไม่ญี่ปุ่นหนูกบไม่รู้นะ อาจจะไม่ใช่หรอก แต่ว่าเหมือนถั่วแระญี่ปุ่นที่เรากินตามร้านซูชินะคะ เหมือนเลย โอเคค่ะ
Taiwan.
ไต้หวัน ไต้หวันไหนอยู่ตรงไหน
I think so, isn't it?
ตรงนี้แถวๆนี้เหรอ
Taiwan.
อ๋อนี่ไงไทย นี่ไงไต้หวันนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ราคาไม่แพงด้วยแค่สองเหรียญกว่าเอง แต่รสชาติเหมือนอ่ะ เหมือนถั่วแระญี่ปุ่นที่เราไปกินตามร้านญี่ปุ่นนะคะ โอเคค่ะ ครัวกบอาจจะรกๆหน่อยนี่ส้มกบก็ได้มา ได้มาแค่หกลูกเองส้มอันนี้ ส้มเหมือนส้มบ้านเรา ได้มะละกอลูกใหญ่มาก ชุบใหญ่จริงๆ โอเคค่ะ